ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ ผม ได้ทำการสั่งเจ้าไฟตัดหมอกนะครับ ขั้วจะเป็นขั้ว H11 นะครับสำหรับเจ้า TOYOTA VIOS Gen 2 นะครับ ก็ชิปทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 21 ชิปนะครับ ก็ฝั่งละ 6 นะครับ ด้านนี้ 6 นะครับ ด้านนี้ 6 นะครับ ด้านนี้ 6 นะครับ และด้านบนอีก 3 นะครับ ส่วนแสงไฟนะครับจะเป็นแสงสีขาวนะครับ 6000K นะครับ ฟลักซ์ของความสว่างนะครับอยู่ที่ 1,200 ลูเมนนะครับ แรงดันไฟที่ใช้ก็ 12-24 โวลต์นะครับ อายุการใช้งานก็ประมาณ 50,000 ชั่วโมงนะครับ ก็ ซึ่งผมดูแล้วก็น่าจะทนอยู่นะครับ ก็ วิธีการติดตั้งเป็นยังไงใส่ยังไงก็ไปรับชมนะครับ ครับก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการหมุนพวงมาลัยก่อนนะครับ หมุนให้ สุดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการคลายน็อตตัวที่1นะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการถอดพุกนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวที่1นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งให้เราทำการถอดออกมาได้เลยครับ นี่นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ ตัวนี้จะออกยากเลยนะ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราสังเกตที่นี่นะครับ ให้เราทำการ ดึงเอาบางคนออกนะครับ นี่ครับ จะมีรูให้เราดึงอยู่บริเวณนี้นะครับ ดึงออกมาเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เราทำการดึงออกแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตที่บริเวณข้างในนะ นี่ครับ เราจะเจอขั้ว ของ หลอดไฟตัดหมอกนะครับ ให้เราทำการปลดสายออกก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการถอดสาย เจ้าไฟตัดหมอกแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เราทำการบิดทวนเข็มนะครับ แล้วก็ดึงออกมาครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เจ้าไฟหรี่ออกมาแล้ว พยายามอย่าจับที่ แก้วนะครับ ตรงบริเวณแก้ว ไขมันที่มือเราอะครับ มันจะทำให้อายุการใช้งานของหลอดเสียนะครับ ซึ่งผมก็จะพยายามไม่จับนะครับ เผื่อว่า เจ้าหลอดตัวที่ผมเปลี่ยนไปมีปัญหานะครับ ผมจะได้ใช้ตัวนี้ ในการ ใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เจ้า LED มีปัญหานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการนำหลอด LED นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้นำสายไฟนะครับ เข้ามาใส่ นี่ครับ หลังจากทำการ ใส่สายไฟแล้วนะครับ ให้เราทำการลองเทสดูนะครับ นี่นะครับ ติดนะครับ ไฟออกแล้วนะครับ ให้เราทำการ ดันเจ้าบังโคลนนี้กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ นี่ครับ จะได้แบบนี้นะ จุดที่1นะครับ จุดที่2นะครับ ที่เราต้องทำการขันพุกกลับ แล้วก็ทำการขันน็อตจุดที่1จุดที่2ตัวนี้กลับด้วยนะครับ หลังจากเสร็จด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับ ก็สำหรับอีกด้านนะครับ เราก็จะทำการ คลายน็อตนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้ว หลังจากที่เราทำการคลายแล้วนะครับ จะมีพุกนะครับ ให้เราทำการถอดพุกตัวที่1นะครับ แล้วก็ พุกตัวที่2นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการถอดผูกแล้วนะครับ แล้วเราทำการถอดออกมาเลยครับ นี่ครับตัวที่1แล้วก็ตัวที่2นะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ ถ้าใครไม่ค่อยได้ถอดนะครับ ก็ แรกๆก็จะถอดยากหน่อยครับ ซึ่งผมก็ ถอดยากเช่นกันครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ มันจะมีร่องให้เราใช้นิ้วหรือ อุปกรณ์อะไรก็ได้ครับ ดึงออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะออกมาแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นขั้วเจ้า หลอดไฟตัดหมอกนะครับ คือเจ้านี้นะครับ ก็ให้ทำการปลดขั้วนะครับ ที่ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ หลังจากที่เราทำการ ถอดเจ้า สายไฟหรือปลั๊กออกแล้วนะครับ ถ้าเราทำการบิดทวนเข็มนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ ของเดิมออกมาแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการนำหลอด เจ้าไฟตัดหมอกหลอดใหม่นะครับ เข้าไปใส่ แบบนี้นะครับ เราพยายามสังเกตที่เขี้ยวล็อกมันนะครับ มันจะมีอยู่เขี้ยวหนึ่งนะครับ ที่ใหญ่ ก่อนที่เราจะใส่ไปก็ ให้เราทำการ เล็งดีๆนะครับ จะได้ใส่ง่ายครับ ใส่เข้าไปเลยครับ จะใส่ยากนิดนึงครับ เพราะ เจ้ายางซีลกันน้ำครับ ก็นี่นะครับ เรียบร้อยครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการนำสายไฟตัดหมอกนะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปเลยครับ เวลาใส่ง่ายครับ เพราะมันจะมีเจ้าตัวกิฟล็อกของมันอยู่นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการ ทดลองครับ ว่าหลอดติดไหม ไปครับ ทำการเปิดไฟตัดหมอกนะครับ นี่นะครับ ติดนะครับ ถ้าติดก็ถือว่าใช้ได้ครับ การประกอบกลับคืนได้เลยครับ ถือว่าใช้ได้แล้ว เช็คความชัวร์ก่อน ประกอบนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการ ดันเจ้าบังโคลนนี้นะครับ กลับเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา นำพุกนะครับ เจ้านี้นะครับ กลับเข้าไปใส่ที่เดิมครับ ที่เราถอดออกมา นี่นะครับ พุกที่เราใส่กลับคืนเข้าไปแล้ว ก็จะอยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง และหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการ ขันเจ้าน็อตตัวนี้นะครับ กลับคืนนะครับ ขันไปครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาพอตึงมือพอแล้วครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ พอตึงมือครับ เรียบร้อยครับ ก็เราไปดูครับว่าหน้าตาของเจ้าหลอด LED ที่เราเปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้าง หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะ มีการ ตัดออกเยอะบ้างนะครับ ก็ ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งผมทำงานคนเดียวครับ มือเดียวครับ ก็ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ